มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความสำคัญของการคุมกระแสครีปในเกม RoV นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับกระแสครีปในทุกเกม โมบ้า เลยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นการกำหนดได้เลยว่าเกมเราจะแพ้หรือจะชนะ หรือจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับ การที่เราเนี่ย control creep ดีนะครับ หรือว่าทำเลนดีทำ creep สูงเนี่ยนะครับ จะทำให้เราสามารถเก็บ Objective ต่างๆ ภายในเกมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dark นะครับ เป็นมังกร หรือว่าไปเวท buff หรือเป็นการดันป้อมนะครับ ถ้าหากเราควบคุมสิ่งนี้ได้ดีนะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสชนะง่ายมากขึ้นมากๆนะครับ สมมุติว่าทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยนะครับทำ creep สูงทั้งสามเลนเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ซึ่งเมื่อ creep สูงเนี่ยครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะต้องมาดันนะครับเนี่ย ก็จะต้องมาดัน มาดันออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้บ้านแตกนะครับ เมื่อเราเห็นเขาทั้งสามคนนะครับ โชว์ตัวใน map แล้วนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมาเอา Dark หรือไปเอามังกรได้นะครับ แต่ถ้าหากเขาไม่ยอมไปกันบ้านนะครับ แต่เขาเลือกที่จะมากันเราไม่ให้เราได้ Dark นะครับ อ่า ก็จะมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกรณีง่ายๆนะครับ กรณีแรกก็คือเราชนะ fight กรณีที่สองก็คือเราแพ้ fight นะครับ มาดูกรณีแรกกันนะครับ ถ้าหากเราชนะ fight ล่ะ อ่า สมมุติว่าเขามา มากัน Dark นะครับ เขาตายไปสี่ตัว ในระหว่างที่เรากำลัง fight กันนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ creep เนี่ยก็อาจจะดันเข้าไปละ อาจจะดันไปถึงหน้าป้อมเขาละ อ่า อย่างนี้นะครับ สี่ตัวเนี้ยสมมติว่าตายก็จะผมให้ไปอยู่บ่อนะครับ ก็จะเหลือแค่ตัวเดียวครับ ตัวนี้ก็จะต้องวิ่งกลับไปเติมเลือด พอเรา fight ชนะเสร็จนะครับ สมมุติว่าเราเหลือเทลหนึ่งตัวนะครับ เทลเนี่ยก็อาจจะมาดันบน ดันกลางหรือดันล่างก็ได้นะครับ แต่ถ้าเหลือสองตัวเนี่ย อ่า สมมติเป็นแพนด้าแล้วกัน ก็แยกกันดันนะครับ แยกกันทำทั้งสองเลนนะครับ เวลาสลิม regen เสร็จนะครับ เขาก็จะได้กันได้แค่เลน เลนเดียวนะครับ สมมุติเขาไปกันเลนเทลนะครับ ก็จะทำให้แพนด้าเนี่ย อ่ะ เอาใหม่ ทำให้แพนด้าเนี่ยตีบ้านแตกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เราอย่ารวมกันไปสองตัวในเลนเดียวนะครับ ยกเว้นมันจะเป็นตัวที่ carry ฝั่งตรงข้ามตัวเก่งกว่าเรามากนะครับ แต่โดยปกติแล้วผมแนะนำให้แยกดันนะครับ ต่อมามาดูในกรณีที่สองนะครับ ถ้าหากเราแพ้ fight บ้างล่ะ เกมจะเป็นยังไงต่อนะครับ อ่ะ สมมติว่าพวกเราเนี่ยครับ แพ้ fight ตายกันหมดเลยครับ สี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็จะเหลือวีล่าตัวเดียวครับ วิ่งกลับบ้าน ทีมตรงข้ามเนี่ย จากที่จะมาดันบ้านเอ็นได้เลยนะครับ เขาจะต้องวิ่งกลับไปเคลียร์ creep กันก่อนนะครับ อ่ะ เขาจะต้องวิ่งกลับไปดัน creep กันก่อนนะครับ เนี่ย เทนมาดัน สลิม กลับมาดันกลาง สามตัวนี้มาดันล่าง อย่างนี้นะครับ กว่าที่เขาจะดันมาถึงหน้าป้อมของเราเนี่ย ในทั้งสามเลนเนี่ย มันก็อาจจะใช้เวลา พอมากพอที่จะทำให้ฝั่งเราเนี่ยนะครับ เกิดมาพอดีนะครับเนี่ย ห้าตัวเนี่ยเกิดมาพอดี ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับ สามารถเดฟบ้านได้ แล้วก็สามารถเล่นต่อได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันก็คือ การที่จะยื้อเกมออกไปต่อได้นะครับ อ่า สมมติเขาดันมาถึงนี้ละ นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการทำครีปก่อนไฟท์นะครับ ก็คือจะเป็นวิธีที่เขาใช้แข่งกันซะส่วนมากนะครับในเกม โมบา ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆนะครับ ทำกระแสครีปก่อนไฟท์นะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ภายในเกมนะครับ ส่วนใครนะครับมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะเพิ่มเทคนิคอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ